นิทานเรื่องบัวบานกระต่ายน้อยจิตใจดี ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีที่ซึ่งมีดอกไม้สีสันสดใส เบ่งบาน และผีเสื้อโบยบิน เป็นที่อยู่ของกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อบัวบาน บัวบานมีขนสีขาวนุ่ม ดวงตากลมโตสีแดง และหูยาวที่ชอบกระดิกไปมาเวลาได้ยินเสียง บัวบานเป็นกระต่ายน้อยที่ร่าเริงและมีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน วันหนึ่ง ขณะที่บัวบานกำลังวิ่งเล่นอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ บัวบานรีบกระโดดเข้าไปดู พบนกน้อยตัวหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ บัวบานเข้าไปถาม นกน้อยเป็นอะไรไป ทำไมถึงร้องไห้ นกน้อยตอบทั้งน้ำตา ฮือฮือฮือ เราทำแหวนของคุณแม่หล่นหาย คุณแม่ต้องดุแน่ๆเลย บัวบานบอกว่าไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวเราช่วยหา บัวบานช่วยนกน้อยเดินหาแหวนจนทั่ว ในที่สุดก็เจอตกอยู่ในพงหญ้า นกน้อยดีใจมาก กล่าวขอบคุณบัวบาน ขอบคุณมากนะบัวบาน ถ้าไม่ได้เธอเราแย่แน่ๆ บัวบานกระโดดเล่นต่อไป จนมาถึงริมลำธาร เห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายพยายามจะปีนขึ้นฝั่ง แต่กระดองหนักทำให้เต่าตัวนั้นปีนขึ้นมาไม่ได้ บัวบานเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยดันกระดองเต่าขึ้นมาบนฝั่ง เต่าตัวนั้นจึงขอบคุณบัวบานที่ช่วยชีวิต และกล่าวขอบคุณ ขอบคุณมากนะบัวบาน ถ้าไม่ได้เธอเราคงจมน้ำตายแน่ๆ บัวบานกระโดดเข้าไปในป่า เห็นลุงชาวสวนคนหนึ่งกำลังแบกตะกร้าใส่ผักหนักๆเดินอย่างทุลักทุเล บัวบานสงสารลุงชาวสวนจึงเข้าไปช่วยลากตะกร้าไปส่งลุงชาวสวนที่บ้าน ลุงชาวสวนขอบคุณบัวบานที่ช่วยเหลือและให้แครอทบัวบานกิน บัวบานช่วยเหลือผู้คนและสัตว์มากมายจนเป็นที่รักของทุกคน วันหนึ่งเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้าน สัตว์ป่าและชาวบ้านต่างพากันหนีขึ้นที่สูง บัวบานเห็นน้ำท่วมก็ตกใจ แต่ก็คิดถึงเพื่อนสัตว์และชาวบ้านที่ยังติดอยู่ในหมู่บ้าน จึงรีบกระโดดเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือ บัวบานกระโดดไปทั่วหมู่บ้านช่วยเหลือเพื่อนสัตว์เท่าที่จะทำได้ พากระรอกน้อยปีนขึ้นต้นไม้ ช่วยนกบินหนีน้ำท่วม และช่วยสัตว์อื่นๆอีกมากมาย บัวบานว่ายน้ำจนหมดแรง ทำให้เกือบจะจมน้ำแต่โชคดีที่ลุงชาวสวนมาเห็น จึงรีบพายเรือไปช่วยบัวบานขึ้นมาได้ทัน บัวบานรู้สึกขอบคุณลุงชาวสวนที่ช่วยชีวิตตนไว้ หลังจากน้ำลดชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สัตว์ป่าก็กลับมาอยู่ที่เดิม บัวบานก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุ่งหญ้า คอยช่วยเหลือเพื่อนสัตว์และชาวบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น ความเสียสละจะนำมาซึ่งความสุข ความกล้าหาญจะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคได้ สัตว์ก็มีหัวใจควรดูแลและเอาใจใส่การช่วยเหลือกันในยามยาก เป็นสิ่งที่ควรทำ